กลับมาอีกครั้งกับ Skibidi Tower Defense ครับ และในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิว unit ยูทูบเบอร์ BemmyBlox ครับผมเพื่อนๆเป็น unit ที่มีความสามารถด้านการต่อสู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ และเป็น Limited Unit ด้วยนะครับ ผมไม่สามารถหาเพิ่มได้อีกแล้วนะครับ damage เริ่มต้น สองร้อยห้าสิบ up max สามพันห้าร้อย ครับ รัศมีการโจมตี ยี่สิบ up max สี่สิบห้า cooldown หนึ่งวิ up max ศูนย์จุดห้า วิจำนวนการออกอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบสาม ตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เนี่ยจะต้องไปหาแลกหาซื้อขายใน Trading Plaza เอานะครับผมความสามารถของเขานะครับน่าจะใกล้เคียงกันกับ Plunger Cameraman ที่เป็นประเภท Exclusive เหมือนกันมากที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ว่า damage กับรัศมีการโจมตี BemmyBlox เขาจะทำได้ดีกว่า รวมไปถึง cooldown ด้วยในช่วงต้นเกมครับ แม้ช่วงท้ายเกมเขาจะ up max แล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เท่ากันก็ตามนะครับผม เรามาดูความสามารถของ BemmyBlox แบบจริงๆจังๆภายใน map กันดีกว่านะครับ และโหมดที่ผมเลือกก็คือ In Hard ดีกว่านะครับผมทุกคนอย่าไป Insane เลยนะครับ ไป Insane ไม่น่าจะผ่านครับตอนนี้ผมยังไม่พร้อมครับผม unit ที่มีเนี่ยมันยังไม่ได้ โอ พี ขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆ และเรามารีวิว BemmyBlox ด้วยนะครับ ในช่วงต้นเกมผมวางเจ้าตัวฟาร์มเงินมาก่อน สอง ตัวเหมือนเดิมนะครับผมและเดี๋ยวค่อยวาง BemmyBlox ลงไปต่อจากนี้นะครับ อุ้ย เมื่อสักครู่นี้ผมลืมกด fast mode อ่ะ ไม่เป็นไรเรา auto skip ค้างไว้ก็ได้นะครับผม ขาด ยี่สิบ เหรียญไม่พอทุกคนเรียกออกมาใช้งานไม่ได้นะครับผมรอแป๊บหนึ่งนะ ผมจะวาง BemmyBlox เอาไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงนี้น่าจะได้อยู่มั้ง นี่คือ character ของเขานะครับ <laughs> เหมือนต้นฉบับเด๊ะๆผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยดู BemmyBlox หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องที่ cast เกมสนุกมากนะครับผมเขาจะลง Toilet Tower Defense กับ Skibidi Tower Defense สอง map นี้เป็นหลักนะครับเพื่อนๆ โอเค ผมจะวางไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ นี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีนะครับผม เดี๋ยว เป็นการเอาหน้าถลายไปที่พื้น <laughs> เฮ้ย มี skill ด้วยอะทุกคนดูดิ เดี๋ยวผมจะลองกด skill ดูนะครับผมว่ากดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย what เมื่อสักครู่นี้เป็นการตดใช่ไหม เดี๋ยวใหม่นะ กดใหม่ได้ไหม ไม่ได้ เหมือนจะติด cooldown นะครับ เราจะต้องรอ cooldown ก่อน แต่ที่ไม่เห็น cooldown น่าจะ bug มั้ง อัปเกรดจากเลเวลศูนย์มาเลเวลหนึ่งใช้เงิน ห้าร้อย นะครับผม อัปเกรดเป็นเลเวลหนึ่งแล้ว รัศมีการโจมตีก็จะกว้างประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆกด skill อีกทีนึง เป็นการตดทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับผม เนื่องจากว่าผมเปิดเสียง Sound Effect ไว้ค่อนข้างเบาครับ คิดว่าไม่น่าจะได้ยินกันนะครับ แต่ว่าเป็นการปล่อยตดออกมาแน่นอนครับผม ผมเนี่ยได้ยินสองรูหูแบบเต็มๆเลยนะครับ อัปเกรดจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง สองพันห้าร้อย นะครับผมใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆมันเป็นการอัปเกรดแบบก้าวกระโดดนะครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยห้าร้อยนะครับผมแล้วก็กระโดดมาเป็น สองพันห้าร้อย เลยถือว่าใช้เงินเยอะมากนะครับในการเล่นเจ้า BemmyBlox เนี่ยค่อนข้างยากนะถ้าเราวางแผนไม่ดีก็อาจจะแพ้ได้นะครับผมอัปเกรดไปเลเวลสองก่อนนะครับและจากเลเวลสองไปเลเวลสามครับผม สี่พันห้าร้อย เลยเพื่อนๆและเขาจะ max อยู่ที่เลเวลสามนะครับแต่โดยปกติแล้วเราอัพแค่เลเวลสองเนี่ยก็เพียงพอต่อการต่อสู้ณ wave ที่สิบตรงนี้แล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะกันได้อีกสักประมาณสิบ wave นะครับ wave ที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปเนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้วเราจะต้องอัปเกรดให้ max ก่อนครับอัปเกรด max แล้วและลงไปเพิ่มอีกสามตัวนะครับผมเพื่อนๆสำหรับ BemmyBlox นะครับผมเวลาเขากด skill เนี่ย damage จะแรงมากนะครับเพื่อนๆคอยสังเกตดูนะผมกด skill ให้ดูเห็นไหมตัวที่อยู่ในรัศมีการโจมตีเนี่ยจะโดนตดของเขานะครับ <laughs> ตัวบ้าอะไรใช้ตดต่อสู้ แต่ character เขาน่ารักดีนะครับผมผมค่อนข้างชอบนะแต่จริงๆแล้วต้นฉบับ character ของเขาเนี่ยในช่องของเขาก็น่ารักอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆพอมาอยู่ในเกมเนี่ยก็เหมือนมีการปรับแต่งนะครับผมให้น่ารักมากขึ้นเจอพลังตดบีบี้ตดเลยนี่ตดไปเลยครับผมเมื่อสักครู่นี้ตดลากพื้นครับ ตดลากพื้นจริงๆเพื่อนๆเห็นใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้นะครับผมอ๋อผมเข้าใจในเรื่องของการกด skill แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเพื่อนๆคอยสังเกตเวลาผมกด skill นะเนี่ยผมกดปุ๊บเขาจะใช้ skill ไปแล้วนะครับผมเมื่อสักครู่นี้เป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี นะครับเห็นใช่ไหมเวลาเรากด skill นะครับผมแต่เรากด skill แล้ว cooldown จะไม่ขึ้นนะครับก็คือเราจะต้องสลับก่อนนะเดี๋ยวนะเพื่อนๆคอยสังเกตเห็นไหมเนี่ยครับพอสลับ unit มาปุ๊บ cooldown ถึงจะขึ้นแต่ว่าจริงๆคือ cooldown เขาทำงานอยู่นะเพื่อนๆแต่เราแค่มองไม่เห็นเท่านั้นเองนะครับผมกดให้ดูใหม่อีกทีนึงพอกดปุ๊บทีนี้กลับมาปุ๊บเห็นไหมครับเขาก็จะติด cooldown แบบนี้นะครับผมคือมี cooldown ค้างแบบนี้แต่เราก็สามารถกด skill ได้ในกรณีที่เขา cooldown เสร็จแล้วนะครับผมเพื่อนๆแต่เราแค่เห็นแบบ cooldown ค้างยังไม่เสร็จแบบนั้นนะครับผมแต่โดยปกติกดได้ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของการกด skill ตรงนี้นะครับเมื่อกี้โหมด hard ไหวสบายนะครับเพื่อนๆวางแค่สามตัวกด skill แบบรัวๆเอาอยู่นะครับผมทีนี้มาดู insane กันบ้างขอลองสักครั้งครับว่าจะไหวไหม BemmyBlox ครับผมพลังตดมหาปลัย BemmyBlox นี่เป็นไงตดทีแบบเรียบร้อยเลยครับผมมอนหรือว่าศัตรูที่อยู่ในรัศมีการโจมตีโดน damage หมดนะครับเพื่อนๆเป็นการโจมตีแบบ splash นะครับแต่ว่าบางตัวก็ไม่โดนไม่รู้ว่า bug หรืออะไรนะบางกรณีเนี่ยถ้าเป็นพวกมอนแบบตัวอ่อนๆมาแล้วเข้าอยู่ในรัศมีการโจมตีกดทีเดียวตายหมดเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นการโจมตีค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแต่ว่าบางกรณีก็มีบางตัวที่ไม่โดนนะครับผมผมไม่แน่ใจนะว่าในเรื่องเนี่ยเป็น bug หรือว่าอะไรนะครับเพื่อนๆผมอัปเกรดก่อนดีกว่านะครับอัปเกรดไปเลเวลสองมาโอเค วางไว้ตรงจุดนี้ อัพ max แล้วรัศมีการโจมตีก็จะครอบคลุมน่าจะไหวอยู่นะผมคิดว่าในโหมด Nightmare เดี๋ยวจะลองวางแบบให้ max ดูก่อนนะครับ wave ที่ สามสิบห้า กองทัพบีมมี่กับโทคีของเขาครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้ผมวางบีมมี่ประมาณ สิบ ตัวซ้อนกันน่าจะได้นะครับ แล้วก็เจอ stun รัวๆแบบนี้ <laughs> ไม่ได้กด skill เลย ไม่ได้กด skill เลยเฮ้ยเร็วดิตดเออตดเข้าไปตดอัดหน้าตดอัดหน้าเออนั่นแหละผมจะวางไปเพิ่มตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ วางได้ไหมไม่ได้แล้วโอเค max แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะต้องขาย unit ทิ้งครับผมขายตัวฟาร์มเงินทิ้งก่อนหนึ่งตัว จากนั้นวางไปเพิ่มไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าโดนรับหมดเลยอ่ะผมจะต้องขยับมาวางตรงนี้แทน ตรงนี้ได้ไหมวางตรงนี้ก็ดีนะครับ แต่ว่าตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้จะได้ตีแบบทั่วถึงหน่อย โอเค จากนั้นอัปเกรดไปให้ max แล้วก็ตดไป ตดไป อืมนั่นแหละตดเข้าไป เร็วเข้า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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยวาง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 ไม่ได้ติดอะไร ติดอะไรอ่ะ อ๋อลืมไปว่า max อยู่นะครับผมต้องขายทิ้งอีกหนึ่งตัวครับทุกคนแล้วเหมือนจะหลุดแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เหมือนจะหลุด <laughs> หลุดจริงด้วย โอเค มาวางตรงนี้แล้วก็ตดตดเออตัวเดียวอยู่ไหมเอา auto skip ออกแป๊บหนึ่งนะอัพไปให้ max ตดตดแล้วเข้าเร็วเข้า ไม่ได้การแล้วทุกคนครับ มีแต่ตัวถึกๆออกมา ขายตัวฟาร์มเงินทิ้งหมดแล้ว แล้วก็มาวางเพิ่มตรงนี้ไม่น่าจะไหวอ่ะ ไม่ไหวนะครับผม มาตกม้าตายตอนท้ายอีกแล้ว <laughs> สายการบิน Airplane Toilet เช่นเคยที่เข้าฐานของเราเพื่อนๆคอยดูนะ นี่เห็นไหม มันพุ่งปี๊ดเลยนะครับ <laughs> ฐานแตกแน่นอนครับผมหลุดมารัวๆแบบนี้ และทั้งหมดนี้คือรีวิว ยูนิตยูทูบเบอร์ BemmyBlox ครับผมโหมด Insane เมื่อสักครู่นี้ไม่ไหวนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วทำออกมาได้ดีครับผมในช่วงต้นเกมกับกลางเกมเนี่ยไหวนะครับเพื่อนๆ หรือว่าจะเอาไปเล่นในโหมด hard ก็ผ่านได้แบบสบายนะครับ ในโหมด Endless ก็น่าจะไปได้ถึง wave ที่ หกสิบ นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้งานได้เป็นอย่างดีเลย แต่ถ้าจะผ่าน Insane เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมี unit ตัวอื่นๆเข้าไปช่วยเสริมนะครับผมเมื่อสักครู่เราเจอปัญหาในเรื่องของ stun นะครับแล้วก็ damage ไม่พอด้วย แต่โดยภาพรวมทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ และผมประทับใจสำหรับ unit ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมได้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ และก่อนจะจากกันไปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ